สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็กำลังสิเดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอกมลาไสยนะครับ งานแข่งเรือนะครับ ตอนนี้นั่งอยู่ในรถบัส จั่งใดพ้อกันอีกทีหนึ่งอยู่ในงานนะครับพี่น้อง
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจมาเตยเสดิดกันดีไหม แฟนๆหญิงชายมาสายนาน ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาทุ่มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสดิดสืบสานตำนานเปิดผ้ามันกังนำกัน ดังดัง และพอแต่เปิดผ้ามันกัง ฉันมานั่งฟังลำเพลิน ใส่กระโปรงนกเขินเขินมาเสินกันอยู่ทั้ง หัน ฝนเสินกัน อยู่ริม หาน สาวอ่อนและหนุ่มสาวยุคใหม่หัวจิตหัวใจบ่ทิ้งเชื้อ
อันนี้หัวแต่แต่งหน้าแล้ว หัวแต่แต่งหน้าแล้วกำลังสิขึ้นฮ้านนะครับ เพลงโชว์วงนะครับพี่น้อง ว่าสิอัด วิดีโอไว้ตั้งแต่ลงรถนะครับ แต่ว่า ลืมเอา power bank ขึ้นไปเทิงรถนำ ก็เลยบ่ได้ถ่ายนะครับ แบตโทรศัพท์ก็เบิดนะครับ หัวแต่ได้เอามาชาร์จอยู่หม้องงาน หัวแต่ได้แต่งหน้าแต่งตาเรียบร้อย แล้วก็หยิบเอาโทรศัพท์มาทักทายพี่น้อง หากบ่ได้ยินเสียงก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ พอดีว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเทสเครื่องเสียงนะครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณนะครับแม่ๆ FC ทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจในช่องบักหล้านะครับก็สิเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของให้ดีที่สุดก็ฝาก เป็นแรงใจช่วยเชียร์แหน่นะครับโดนๆเทื่อพี่น้อง โดนๆเทื่อนะครับจั่งสิได้มานั่ง คุยกันแบบนี้นะครับเพราะว่าปกติก็สิไปถ่ายบรรยากาศ โดยรอบนะครับแล้วก็ถ่ายสัมภาษณ์คนนั้นสัมภาษณ์คนนี้แหน่นะครับก็มื้อนี้บ่ได้ไปสัมภาษณ์ไผแต่งหน้า <coughs> แล้วนะครับก็มาถ่ายคลิปทักทายแม่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้ก็จักสิเป็นจั่งใดนะครับแต่ว่าออกไปส่องข้างนอกมาแล้วเดะออกไปส่องมาแล้วคนหลายแรงครับ ขนาดมื้อนี้ฝนตกนะครับคนค่อนข้างที่สิหลายถ้าว่าบ่ตกคงสิหลายกว่านี้แน่นอนครับ <coughs> ก็อันนี้แต่ง เดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ่งทีหลังเด้อแม่เด้อ เด้อ FC เด้อพี่น้องจักสิว่าจั่งใดล่ะครับเอาเป็นว่าทุกคนแล้วกันนะครับก็สิแพนกล้องให้เบิ่งนะครับ อันนี้ ก็ใส่แต่เสื้อนะครับยังบ่ทัน <coughs> ได้ใส่ กางเกงยังบ่ทันได้ใส่เกิบนะครับใส่แต่เสื้อถิ้มไว้ <coughs> แต่ว่า <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอากาศ เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนนะครับ ก็เลยไออยู่บ่เซา แต่ถึงสิไอก็สิเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของนะครับ บ่ลาบ่ขาด ถ้าว่าบ่ล้มหมอนนอนเสื่อบ่เซาคักคัก นะครับ ก็ จั่งใดเมตตาบักหล้าแหน่เด้อ <laughs> แดนเซอร์น้องใหม่ในวงการนะครับรำก็เป็นแดนเซอร์ก็เป็น แต่ว่ารำยังบ่ทันได้รำรอออดิชันผ่านอีกก่อน นะครับเดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ่งนะครับ นี่ครับสิ่งของ เอามานั่งแต่งหน้าอันนี้น้ำยาคอนแทคเลนส์นะครับเพราะว่าผมต้องใส่คอนแทคเลนส์ผมสายตาสั้นเดะ นะครับอันนั้นก็สิเป็นเขากำลังแต่งหน้าแต่งตัวนะครับอันนี้จะเป็นโซนตลกนะครับ ปกติ นี่ผมนั่งล็อกบ่อนนี้นี่อันนี้บ่อนผมนั่งเดะแต่ว่ามื้อนี้น้ำมันหงองลงจั่งซี้นั่งบ่ได้ก็เลยได้ย้ายมานั่งเต็นท์นำนักแสดงตลกนะครับ ทางนั้นเพิ่นก็ เตรียมไปเอาสิ่งเอาของมา ทำการแสดงนะครับเดี๋ยวจักหน่อยผมก็สิย่างไปเอา มาคือกันนะครับพี่น้อง รอบๆนี่ก็สิเป็นเต็นท์ศิลปินนะครับ อันนั้นพระเอก ของเรานะครับพระเอกหนุ่มรูปหล่อนะครับทั้งสามท่านก็มาถ่ายคลิปวิดีโอคือกันนะครับ <laughs>
มันจะเก่งกับวันดีจ้า เห็นว่านี่คนกำลังไล่ตายอยู่เนี่ย มันสิขึ้นไปอ่อนหูอีหลี
เสียงได้ขอเบิ่งเสียงอยู่ซื่อๆยังบ่ทันเลี้ยวหันมาใหม่
ไอ้เขียวเสีย เออนี่ก็ไม่ต้องหัว เดี๋ยวเถอะ
ไอ้ลืมกดกล้องขอตัวหลายๆ
โอ้ยสมหนา บ่ไม่เอาดิมึงจะได้พ่อชิมแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับทักทายพี่น้องนะครับวันนี้
<laughs> นะครับบรรยากาศเป็นไปด้วยความสุขสนุกสนานครับ
นะครับน้องแก้วสกาวแก้มสกาวเดือนคิ้วถาวรแก้มสกายเดียว
เดี๋ยว ผมขออนุญาตใส่กางเกงก่อนเด้อครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิได้ขึ้นฮ้านทำการแสดงแล้วนะครับเวลาตอนนี้ก็ 3 ทุ่มกว่าเอ้ยบ่แม่น3 ทุ่มกว่า 2 ทุ่มสิ3 ทุ่มแล้วนะครับ คนก็เต็มเดินสนามแล้ว วันนี้ทำการแสดงที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแม่นบ่จังหวัดกาฬสินธุ์บ่เฮาอยู่เนี่ย เออคือสิแม่นล่ะ เนี่ยนะครับ กำลัง check sound เช็คเสียงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ส่งสักครู่ก่อนนะครับ
ถูกข้างไหมเนี่ย
เช็ค1 2เสียงกระดิ่งทีมงานแสดงสุดยอดแชมป์ลำเพลินเงินล้านโลกวัฒการครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอกมลาไสย พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์และที่ชมรายการนี้ของคุณพ่อคุณแก่ วันนี้รู้สึกดีใจ และเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับที่ทีมงานได้มีโอกาสมาส่งมอบความสุขมาสรรสร้างความบันเทิงและเวทีให้กับทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณไปยัง ทีมงานเทศบาลกมลาไสยขอบคุณเฮียแดงและเฮียแบงครับทีมงานเป็น sound organizer วันนี้ที่มอบความไว้วางใจให้กับลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มีโอกาสมาส่งภาพทำการแสดงณสถานที่แห่งนี้ตอนนี้นะครับ ไม่ทราบว่ามีการเปิดงานหรือไม่นะครับได้มีการกล่าวบนเวทีหรือเปล่านะครับถ้าท่านมี ขอความกรุณานะครับประสานหลังเวทีตอนนี้ทีมงานรอท่านแล้ว เพื่อที่จะส่งมอบความสุขให้กับบรรดามิตรรักแฟนเพลงขออนุญาตเปิดผลงานเพลงไปจักเพลงหนึ่งสกอนนะครับเพื่อรอประสานกับทีมงานถ้ายังไงขอส่งมาหลังเวทีด้วยนะครับขอบคุณครับ
ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ก็จะใส่เป็นเน็ตคลุมผมนะครับ เพราะว่าเพลงนี้มันต้องใส่หัวใส่ปีกนะครับบ่ปล่อยผมบ่ได้ หน้าก็แฮ่งบานๆเอาผมขึ้น โอ๊ย <laughs> เอาผมขึ้นหน้ามันก็สิกลมบอกเลย <laughs> คือจั่งคนบ่มีผมนี่ล่ะ ตลอดฤดูกาลนี้นะครับ ถ้าไผเห็นลูกหล้าขวัญใจนะครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่หรือผู้ที่ติดตามช่องบักหล้าอยู่แล้วนะครับ ก็ มาเป็นกำลังใจเอิ้นชื่อก็ได้นะครับ ในหน้าร้านนะครับ มีฟลุ๊ค เอิ้นหล้าฟลุ๊ค ฟลุ๊คขวัญใจนะครับ <laughs> ก็สิรอเพิ่นกล่าวเปิด เอ้า อย่าไปเหยียบของเจ้าของแตกติล่ะ แตกบ่ เออ ดีแล้ว กินน้ำกินใน <laughs> เรียบร้อยเด้อ
พี่แจมไปไหนอ่ะ
บ่รู้คือกัน ไปเอาหัวหรือเปล่า ย่างไปเอาหัวมาไว้ติล่ะ แล้วรอเขามากล่าวเปิดงานแล้วก็ อันนี้ล่ะ ก็เดี๋ยวขอไปเตรียมตัวก่อนเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มาทักทายนะครับก่อนสิขึ้นฮ้านเวที ลงเวทีก็สิถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นฝากติดตามกดไลค์และกดแชร์ช่องผมไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ